สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ XOLUM นะครับจะขอนำเสนอเนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่อง Overlord นะครับ โดยคลิปนี้ก็เป็นของซีซั่นที่ สาม อี พี ที่ เจ็ด กันนะครับ ซึ่งผมขอย้ำเตือนกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าใครยังไม่ดูตอนที่ เจ็ด ของซีซั่นสาม ไปดูมาก่อนนะครับ เพื่อที่คุณนะครับจะได้ดูคลิปนี้แล้วเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้มากขึ้นครับ เอาละครับ ถ้าเกิดใครนะครับถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครนะครับอยาก support ค่าข้าว หรือค่ากาแฟพวกผม ตอนนี้ช่องผมนั้นมีช่องทาง Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม เอาละไปเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่า สำหรับเหล่า worker ที่ถูกว่าจ้างให้มาสำรวจสุสานในครั้งนี้ เมื่อรวมกับปาร์ตี้ฟอร์ไซต์ของเฮคแคแลนแล้ว ก็มีด้วยกันมากถึง แปดสิบ คน ซึ่งคนเหล่านี้คือ worker ฝีมือดีภายในเมืองหลวง ที่ถูกรวบรวมมาทำงานในครั้งนี้นั่นเองครับ ทีนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักปาร์ตี้หลักๆที่มีบทบาทในเรื่องกันนะครับ โดยไม่นับปาร์ตี้ของพวกแฮคแคแลนนะครับผม ปาร์ตี้แรกคือปาร์ตี้ที่มีคนแคระเป็นหัวหน้า โดยคนแคระที่ว่ามานี้มีชื่อว่ากริมกัน และปาร์ตี้ของเขานั้นมีชื่อว่า Heavy Masher และยังเป็นปาร์ตี้ขนาดใหญ่ที่มีสมาชิกถึง สี่สิบ คน สำหรับปาร์ตี้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือสามารถรับงานได้หลายด้าน หลายงาน และยังประยุกต์การทำงานได้หลายรูปแบบ ยิ่งโดยเฉพาะการจัดโครงสร้างทีม ให้มีความเหมาะสมกับงานแต่ละประเภทที่ได้รับมา ส่วนข้อเสียก็คือเมื่อต้องแบ่งค่าจ้าง ยิ่งมีคนมาก ก็ยิ่งทำให้ค่าจ้างได้น้อยลง และยังต้องใช้เวลานานในการหาข้อตกลง ทำให้เคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก ซึ่งการที่ได้อย่างเสียอย่าง และยังมีปัญหาด้านนิสัยคน ที่ผันตัวมาจากนักผจญภัยมาเป็น worker นั้น ทีมจะแตกเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ปาร์ตี้ Heavy Masher กลับรวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวได้อย่างสมบูรณ์ นั่นก็เพราะหัวหน้าปาร์ตี้นั้นมีความสามารถในการจัดการที่สูงมากนั่นเองครับ ทีนี้มาต่อกับปาร์ตี้ต่อไป ปาร์ตี้นี้ไม่มีชื่อ แต่คนจะจำจากฉายาหัวหน้าปาร์ตี้ ซึ่งฉายาก็คือยุทธสวรรค์ ส่วนเจ้าของฉายาที่ว่ามานี้มีชื่อว่าเออยาอุสรูท เขาเป็นนักดาบอัจฉริยะที่ไม่เคยแพ้ในการประลอง ไม่มี worker คนไหนไม่รู้จักเขา และยังลือกันอีกว่าเขานั้นมีฝีมือทัดเทียมกับกาเซฟสโตนอฟ แต่ทุกคนถึงจะรู้จักเขา แต่ก็ไม่มีใครชอบเขานัก เพราะเขานั้นทั้งเย่อหยิ่งและโอหัง มีก็แต่ฝีมือเท่านั้นแหละครับ ที่ทุกคนยอมรับ สำหรับต้นกำเนิดของเอยานะครับ เขามีชาติกำเนิดมาจากศาสนจักรสเลน ซึ่งเป็นประเทศแห่งศาสนาที่มีความคิดว่ามนุษย์คือตัวตนที่ควรยกย่องที่สุด และเป็นประเทศที่มองว่าผู้มีสายเลือดอื่นนอกจากมนุษย์นั้นเป็นพวกชั้นต่ำ ซึ่งจากการที่เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ศาสนจักรสเลน แล้วเอยาจะมีพฤติกรรมดูถูก เหยียดหยาม เหล่าผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ขนาดพวกเอลฟ์ที่เขาออกมาเป็นสมาชิกในปาร์ตี้ ก็ล้วนแล้วแต่สวมใส่อุปกรณ์ขั้นพื้นฐาน และยังเป็นของคุณภาพต่ำอีกด้วย นอกจากนี้เส้นผมของพวกเธอก็ถูกตัดจนสั้น ใบหูที่ยาวที่แสดงให้รู้ว่านี่คือเอลฟ์ก็ถูกตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่ง แต่เหล่าเอลฟ์ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะเอยาแข็งแกร่งกว่าพวกเธอ และพวกเธอนั้นก็ยังมีสถานะเป็นทาสอีกด้วย สำหรับปาร์ตี้สุดท้ายที่เราจะกล่าวถึงก็เป็นปาร์ตี้ที่มีผู้เฒ่าเป็นหัวหน้า โดยผู้เฒ่าคนนี้มีชื่อว่าปาบัทรากรีนลีฟโอริกอน ซึ่งคำว่ากรีนลีฟก็เป็นฉายาของเขา ส่วนที่มาของฉายาก็มาจากชุดเกราะที่เปล่งประกายสีเขียวราวกับใบไม้ชุ่มน้ำค้าง ซึ่งชุดเกราะนี้ไม่ได้สร้างมาจากโลหะ แต่สร้างมาจากเกล็ดของกรีนดากอน และนอกจากนั้นหอกของผู้เฒ่าคนนี้ก็ยังเป็น magic item ที่ทำมาจากเขี้ยวมังกร ซึ่งราคาโดยรวมของ magic item ที่ปาปทาสวมใส่ มีราคาที่เทียบเท่ากับระดับอดามันไทต์ ซึ่งก็มาจากการที่ปาปทานั้นไม่วางมือสักทีจนทำให้ตัวปาปทานั้นมีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้ ทีมของปาปทาเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในการล่ามังกร ถึงแม้มังกรที่ล่าได้นั้นจะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนัก แต่โดยปกติแล้วมังกรก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่นักผจญภัย หรือ worker ทั่วไปจะเอาชนะได้ สำหรับปาปทาก็เป็นผู้เฒ่าที่อายุมากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ซึ่งปกติคนที่ทำงานแบบนี้จะวางมือช่วงอายุ สี่สิบ ปลายๆ ถ้าวางมือเร็วหน่อยก็จะเป็นช่วง สี่สิบ ต้นๆ และหากพออายุเกิน ห้าสิบ ปี จำนวนคนที่เป็นนักผจญภัยก็จะลดลงแบบฮวบฮาบ เพราะสำหรับผู้ที่ทำงานใกล้ชิดความตาย การเสื่อมถอยของร่างกายไม่อาจมองข้ามได้ครับ และปาปทาก็เช่นกัน ถึงฝีมือของปาปทาจะตกลงไปจากช่วงที่รุ่งโรจน์ ซึ่งแกเคยไปถึงระดับโอริฮันคอนเลยทีเดียว แต่บัดนี้ปาปทาก็ยังไม่วางมือ และจากการที่มีชีวิตมายาวนาน รวมถึงเก็บประวัติแบบแน่นเป็นหนังสือ ทำให้ปาปทานั้นได้รับความนับถือเป็นจำนวนมากจากคนสายงานเดียวกัน ทีนี้การลักลอบเข้าไปในนาซาริกนะครับ ทุกปาร์ตี้จะใช้เวทไซเรนเพื่อกลบเสียงโดยรอบ ทั้งเสียงฝีเท้าและเสียงชุดเกราะ และอีกเวทที่ใช้ก็คือ Invisibility ซึ่งก็จะเป็นการล่องหนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เท่านั้นยังไม่พอ ยังให้ ranger ที่ใช้เวทหายตัวอยู่แล้ว ใช้เวทไฟและฮอกอาย คอยจับตาดูบนท้องฟ้าโดยรอบอีกด้วย หลังจากที่ไอซ์ได้เปลี่ยนตัวกับ Pandora Actor นะครับ และกลับไปยังนาซาริกเพื่อรอดูผลงานการบุกรุกของเหล่า Worker ตามจริงแล้วไอซ์ได้ให้คำสั่งไปหนึ่งอย่าง เกี่ยวกับการรับมือผู้บุกรุกในครั้งนี้ นั่นคือการทดสอบระบบการป้องกันของ albedo ด้วยการต่อสู้จริง โดยที่เดิมทีผู้ที่กำหนดตำแหน่งของ พี โอ พี ของ monster ในนาซาริกคือเพื่อนของไอซ์นั่นเอง และตรงนั้นก็ไม่มีจุดบกพร่องแม้แต่น้อย แต่ในเมื่อไม่มีเหล่าเพื่อนๆแล้ว ไอซ์ก็ได้ลองให้ albedo เป็นคนจัดการ เผื่อว่าจะมีอะไรใหม่ๆ และอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญไอซ์ยังให้กฎว่าไม่อนุญาตให้ albedo ใช้ monster หรือกับดักที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการป้องกัน ทีนี้นะครับ ผมจะขอเสริมข้อมูลที่น่าสนใจ ซึ่งมันเป็นระบบที่มีอยู่ตอนที่ยังเป็นเกม Yggdrasil สิ่งที่จะพูดถึงนี้คือ System Ariadne สิ่งนี้คือระบบเช็คโครงสร้างฐานที่มั่นของ Yggdrasil เป็นระบบที่จะตรวจสอบฐานทัพของผู้เล่นให้มีความสมดุล ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครจะสร้างป้อมปราการ แต่ไม่อยากให้โดนตีแตก ก็แค่ผนึกทางเข้าไว้ก็พอ หรือแม้แต่มหาสุสานใต้พิภพนาซาริก ถ้าไม่อยากให้มีใครมาบุกรุก ก็แค่เอาดินมาฝังให้มิด จนไม่มีทางเข้าก็จบแล้ว แต่ในมุมมองของเกม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เพื่อไม่ให้สร้างฐานที่มั่นที่ยากต่อการบุกรุกแบบนี้ขึ้นมา จึงมี System Ariadne มาคอยสังเกตการณ์โดยระบบจะเช็คว่าทางเข้าถูกเชื่อมไปยังส่วนหัวใจของฐานทัพได้หรือไม่ และนอกจากนี้ยังคอยเช็คเรื่องอื่นๆอย่างละเอียด เช่น มีระยะการเดินห่างจากด้านในเท่าไหร่ หรือมีประตูทั้งหมดกี่บาน หาก dungeon หรือฐานทัพละเมิดกฎการสร้างของ Yggdrasil จะมีบทลงโทษ เป็นการปรับเงินทุนของกิลด์ในจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว แต่นาซาริกนะครับ ก็แก้ปัญหาข้อนี้ด้วยชั้น ห้า และชั้น หก และมีการเติมเงินแบบไม่ยั้ง จึงยังคงสภาพ dungeon ขนาดใหญ่เอาไว้ได้ครับผม สำหรับความสามารถของอาเช ที่สามารถมองเห็นออร่าเวทมนต์ที่อยู่รอบตัว เป็นความสามารถของ Magic Caster สายพลังเวท แต่ถึงจะว่าแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่า Magic Caster สายพลังเวททุกคนจะมีความสามารถนี้ เพราะพลังนี้จะสามารถมองเห็นได้ว่าศัตรูใช้เวทมนต์ได้ถึงระดับไหน และภายในจักรวรรดิคนที่มีความสามารถแบบเดียวกับอาเช ก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือฟลูเดอร์นั่นเองครับผม และนี่คือเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะซีซั่นสาม อี พี ที่ เจ็ด กันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลตรงไหนที่น่าสนใจ หรือตรงไหนที่อยากพูดคุยกัน มาแชร์กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะและเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ ภายหลังที่เกม Yggdrasil ได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะ แถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มาพร้อมกับ เอ็น พี ซี เผ่าเทพ ที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก เอ็น พี ซี ของกิลด์ไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่หนึ่งในเกม Yggdrasil เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะ กับเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโก พร้อมเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ไออุนโก จะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโซลัมกันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ